ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกในลุคใสๆสวยจนหยุดมองไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทั้งสวยทั้งมากความสามารถคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่มีผลงานการแสดงมากมาย ล่าสุดหนุ่มๆพากันใจละลายเมื่อสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกโพสต์รูปในลุคใสๆดีต่อใจมาก เชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนนั้นเป็นแฟนคลับของสาวคนนี้สำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่มีผลงานชื่อดังมากมายอย่างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก และที่โด่งดังอย่างเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิว บอกเลยว่าสาวคนนี้ทั้งเก่งและพัฒนาความสามารถอยู่เสมอ ด้วยหน้าตาของเธอที่นับวันยิ่งสวยมาก ล่าสุดมาในลุคสุดละมุนที่ทำหนุ่มๆใจละลายกันสุดๆโดยสาวใบเฟิร์นโพสต์รูปพร้อมแคปชั่น ถ้าสตอรี่พี่ยังว่างเอารูปน้องไปลงบ้างก็ได้นะ เจอแบบนี้เข้าไปทำเอาหนุ่มๆเสียอาการกันเลยทีเดียว ไม่แปลกใจเลยทำไมใครๆต่างก็ชื่นชอบสาวคนนี้ทั้งเก่งมากความสามารถขนาดนี้ครบทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ งานนี้แฟนคลับรอติดตามผลงานไปอีกนานๆแน่นอนจ้า